ละสายตานิดเดียวนิดเดียวเฮ้ยสวัสดีครับผมwai4TH นะฮะตอนนี้เราอยู่ใน Terraria 1.3 EXPERT นะฮะ ครั้งนี้เราจะมาพยายามสู้ mimic กันนะครับ ก็ไม่น่าจะยากเท่าไหร่นะฮะ mimic มีวิธีการเรียก อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเราจะ craft เนี่ย Key of Night หรือ Key of Light นะฮะ craft โดยได้จาก Soul of Night พวกนี้นะฮะ ใช้ 15 อันก็จะได้1 key นะฮะ วิธีทำให้มันเกิดง่ายๆเลย นะฮะเปิด chest นะครับ ของใน chest นี่ต้องไม่มีอะไรนอกจากกุญแจนะฮะ เราจะวางกุญแจไปปุ๊บ แล้วก็ปิด มันก็จะแปลงร่างเลยครับ แล้วแม่งก็จะเริ่มบ้าบอนะครับผม มันมี นี่ไง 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 มันก็ค่อนข้างที่จะฉลาดอยู่นะกับการสู้เนี่ยมันจะพุ่งมาอย่างนี้นะ โอ้ย พุ่งสูงด้วยนะฮะ พุ่งสูง ประมาทไม่ได้บินก็ได้ด้วยนะฮะ ไอ้เหี้ยแม่ง มึงโคตรขี้โกงเลยว่ะ พยายามเน้นระยะห่างนะฮะ แม่งบินตามเราได้นะครับ ก็ใช้ item ที่เกี่ยวกับ ระยะ ทางแล้วกันนะ จะได้ไม่โดนนะครับ โดนทีนี่100กว่า damage เอ้าปิดกลายเป็น chest เดิมเฉย เลือดก็เยอะนะเนี่ย7,000นะครับ อย่างกับบอสตัวย่อมย่อมเลยนะฮะ ไม่ได้หรอกครับ ประมาทไม่ได้เลยตัวพวกนี้นะฮะ อย่ากระโดดดิ เอา เวลาเราหนีมันก็ปิด chest กลับไว้เฮ้ย อย่าเพิ่งแปลงร่าง อย่าแม่งโอ้โห จะตายแล้วกู ไม่อยากตายเลยฮะ มันก็เสีย งงเสียเงินอู้ เหี้ยเหี้ยเกือบแล้ว มันจะตายแล้ว มันจะตายแล้ว เดี๋ยวขอเน้นระยะห่างหน่อย เพราะกูก็ใกล้ตายเหมือนกันนะครับ ไอ chest crimson นี่มัน มันก็ของจริงๆผมอยาก craft นี่มากกว่า craft ไอ้ Key of Light ฮะ จริงๆ craft ไปแล้วอันนึงนะครับ แต่ว่า เอ้ย กูโดนเลยวะ craft ไปแล้วอันนึง แต่ว่าหายไปไหนไม่รู้อะ <coughs> อย่างน้อยเราก็ได้นี่มาครับ Life Drain นะฮะ อันนี้ผมเคยใช้อยู่นะครับ ตอน เล่นเซิร์ฟนะฮะ อันนี้ครับ เราจะลองใช้อัสลางตัวนี้ มันจะเป็นการดูดเลือดครับ ดูเลือดของผมด้วย เนี่ย มันจะเข้ามาหน่อยนึงอะ่ะ ก็คล้ายๆ Vampire Knife แหละ แต่ว่า มันปั๊บปุ๊บปั๊บปี้อะนะ เข้าใจปะโอเค เดี๋ยวเราจะรอให้เลือดเต็มก่อนแล้วเราค่อยนั่นนะครับ คิดว่าถ้าเราทำที่ขังไอ้ mimic นี้เตรียมไว้แล้วก็วางลาวา คุณคิดผิดครับ แม่งบินทะลุ แม่งบินทะลุได้นะฮะ มันธรรมดาซะที่ไหนอะไรเนี่ย วางแม่แมงมุมเอ๋ย กินน้ำบ่อไหนก่อน นะครับ จริงๆเราน่าจะมีไดแอดอยู่ที่บ้านนะ กูก็เอาไปวางสกายเลยไดแอดกลับบ้านดีกว่า เพราะว่านี่แหละ แล้วก็ NPC มึงจะ มาช่วยอะไรบ้างไหมเนี่ยฮะ จะมาช่วยอะไรบ้างไหม ตอนนี้ปัจจุบันเราก็ยังไม่เคยฆ่าบอส hardmode บอสเหล็กใดๆเลยนะฮะ มันก็เป็นไปอย่างนี้แล้วนะ ไปเกิดเลยลูก เกิดเลย แมงมุมฆ่ามัน เอาเรื่องมันมา เอาเรื่องมันมา กูจะไม่ประมาท เอ้ย เดี๋ยว มันไม่รับ damage เหรอ ถ้ามันไปไอ้เหี้ยแม่ง ละสายตา นิดเดียว นิดเดียว เฮ้ย นิดเดียว นิดเดียว อย่าบินดิ ไม่เอา ไม่บินได้ไหม อย่า ตายไปซะ ตายไปซะ อ่ะ ไม่เกี่ยวว่า yoyo รู้สึกว่ามันจะตีแล้วไม่ค่อย สะใจเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ถ้าเลือดเราต่ำเราก็มี life drain ช่วยดูดเลือดแล้ว นะ เออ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  ไม่ได้หรอกแม่ พอมีสมุนช่วยแล้วเร็วขึ้นป่าวะ น่าจะเร็วขึ้นนะ เอาอยู่ไหนอะ เฮ้ย มองไม่เห็นครับ มืด มี drop ก็ไม่กี่อย่างนะจริงๆอะ แต่ว่า drop ของ Hollow Chest นี่จะมีเยอะกว่านะครับ ได้ Dart Pistol มานะครับ เดี๋ยวลองใช้กับ เอ้ย มึงอย่าพึ่ง นี่ฮะ อ่ะ กูไม่มีกระสุนเฉย กำ อ่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร 36 Range Damage แล้วก็ Fast Speed นะครับ ไม่น่าดีเท่าไหร่ปะ ไม่น่าดีเท่าไหร่มั้ง ขอดูดเลือดหน่อยดิ แต่ว่าการดูดเลือดอันนี้ต้องใช้มานาครับ นั่นคือข้อแตกต่างนะ อย่าพึ่งมาหากูได้ไหม บูม เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวผมพอจะมี soul ไหมเนี่ย Soul of Light นี่ผมไม่ได้ไปเก็บเลยนะฮะ จากครั้งที่แล้วนี่ไม่ได้เล่นต่อเลย ไม่ค่อยมีอารมณ์เท่าไหร่นะฮะ ผมไปดูพวกแนะนำมาเขาบอกว่าใช้ไอ้ปืนเนี่ย Clockwork Assault Rifle อ่ะ ยิงกับกระสุน Crystal Shard แล้วมันจะฆ่าบอส hardmode ได้ดีนะฮะ แต่ว่าบอสแรกๆที่เรากะจะฆ่าก็น่าจะเป็นบอสหนอนนะฮะ น่าจะเป็นบอสหนอน หนอนเหล็กอะ ว่ามันก็ น่าจะง่ายอยู่แค่บินสูงๆ แค่อยู่ที่สูงๆเท่านั้นเองนะฮะ ก็ ฆ่ามันสมุน ฆ่ามัน ฆ่ามัน เอา defense มันลดลง โดน yoyo กูซะ defense ก็สูงอยู่นะ mimic เนี่ยมัน AI แม่งโคตร แบบรู้ว่ากูจะทำอะไรอ่ะ จะบินหนีแม่งก็เร็วกว่าอีก อย่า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  เมาส์ก็กดเก็บเองอีกโอ้ยโอ้ยนั่นไง มองไม่เห็นแสงเป็นอุปสรรคไปแล้วครับเพราะเราไม่รู้ว่ามันพุ่งมาตรงไหนนะ มันไปไหนวะ มันจะขึ้นเหนือทำไมอะเฮ้ยมันจะขึ้นเหนือทำไมวะ หนีก่อนหนีก่อน dash ก่อน dash เดี๋ยวกูกลับไปหาแม่แมงมุมก่อน แม่แมงมุมเอ้ย กินน้ำอยู่ไหนลูก อย่า นั่นน่ะ เจอพลังไดแอดบ้าง เจอพลังไดแอดบ้างเอ้ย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  อู้ เสียวตูดเลย อันนี้ตัวสุดท้ายยังเนี่ยเราเหลือหมดคีย์เลี่ยงจริงๆครับเพิ่มได้นะ แต่ว่าของที่มันเฟี้ยวๆที่จากนี้ก็กูว่าก็ไม่กี่อย่างอะได้ tendon hook มานะฮะ จะดีกว่า hook ไม้ป่าอันนี้หรือเปล่าลองกดดู ยาวมากเลยเนี่ย ยาวกว่าไม้ป่าของเราแน่นอนครับ แต่ว่ามันปักได้อันเดียวอะ เวลาผมใช้ผมชอบปักไปดูทั่วเพราะนั้น tendon hook ก็เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ ก็เก็บไว้ก่อนแล้วกัน key กูอยู่ไหนวะ craft ไว้แล้ว Key of Light อะไม่รู้ไปไว้ไหนอะ ตอนนั้นยังใช้ไม่เป็นนะฮะ Key of Light ก็สงสัยอยู่ เนี่ยไม่อยู่ใน chest นี้ผมไม่ได้เก็บที่อื่นเลยนะ นึกไม่ออกว่ะ สีแม่งก็เด่นด้วยนะไม่ใช่ว่าจะหายากนะสีชมพูแป๊ดเลยอะ ไม่มีเนี่ย อะไรเว อะไรเว ผมว่าไอ้ของที่ได้จาก Mimic Crimson นี่ไม่น่ามีอะไรเฟียวๆเลยนะถ้าที่ผมไปดูในวิกิอะ หรือว่ามีครับไม่รู้เหมือนกัน Life Drain นี่ ก็โอเคเลยนะสำหรับตอนนี้เอ้ย นี่มัน เหยื่อตกปลา เหยื่อตกปลา ไม่ได้หรอก Lightning Bug นี่ เป็นเหยื่อด้วย 35% เลย เหรอวะ เมื่อก่อน 35 ป่ะ ไม่รู้นะเก็บก่อน เก็บก่อนไม่พูดมากไม่พูดพร่ำทำเพลง เบสเชดเบสอยู่ไหนอ่ะอันนี้ <coughs> งั้นเดี๋ยวผมจะไปทำฟาร์ม เอา light เอา Soul of Light ก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันบ๊ายบาย กลับมากันต่อนะฮะวินาทีไม่กี่นาทีนี้ <laughs> จริงๆนานไป ประมาณเกือบชั่วโมงเลยฮะผมโหตายนู่นตายนี่นะครับแต่ตอนนี้ก็ได้ฟาร์มแล้วครับคือผม เอากล่องขังตัวเองไว้ข้างบนลาวานี้นะฮะแล้วก็รอให้มอนเดินมา ตกตรงนี้ครับแล้วแค่นั้นเองแล้วก็คอยเก็บ item รวยสบายใจเฉิบนะฮะว้าว ได้ของ ได้ beam sword มาแต่ว่า กูมี cutlass แล้วแต่ beam sword นี่ก็ดีอยู่ดีนะเนี่ย ถ้าเป็น legendary อาจ จะโหดกว่าก็ได้มั้งไม่รู้ดิแต่ว่า cutlass มันตีไวดีอ่ะผมชอบนะ เท่านี้เอง เราปิด ตรงนี้เดี๋ยวมอนมันจะเข้ามานะครับ แล้วก็ทางเข้ามีแค่ตรงนี้ก็พอ แล้วก็ท่านี้แหละ เราก็ได้แล้วฟาร์มในการเก็บ soul นะครับ จริงๆก็ไม่ใช่แค่ soul อ้าว Lost Girl อยู่ไหนวะ นี่ปะ ทางนี้ปะเมื่อกี้ เอา Lost Girl หายไปไหนอะ โคตรแรงนะ Lost Girl อะ เวลาฆ่าได้ Metal Detector ด้วยกำหายไปไหนวะ ปฏิโท Lost Girl เอ้ย แน่น่าเสียดาย แต่อย่างน้อยเราก็ได้ฟาร์มมานะครับ แล้วก็ ผมเจอ mimic ของ biome นี้ด้วย แต่ว่าก็ตายนะครับ เพราะว่าตอนสู้อยู่อ่ะ ไอ้กล่องเนี้ยดีมาก คือ mimic อ่ะ มันจะไม่ทะลุ มันจะไม่เข้า มันจะแค่กระโดดถึงตรงนี้ครับ แล้วเราก็คอยเอา item อะไรก็ได้ยิงเนี่ย อันนี้ได้มาจาก mimic นะฮะ ไอ้ Flying Knife เนี่ย ดีมากๆเลย damage ก็ดีนะฮะ แต่ว่า ต้องเคลื่อนเมาส์ให้ถูกที่ซะหน่อยนะครับ แต่ตอนนั้นทิมมาครับ ตอนที่ผมสู้อยู่ ทิมแม่งก็มาพุ่งปุ๊บปุ๊บ กูจะยืน AFK แท้ๆตายครับ แต่อย่างน้อยเราก็ได้ฟาร์มนะครับ แล้วเดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆ เราจะอัปเดตกันอีกรอบครับ มาแล้วครับ mimic เห็นกระโดดข้างล่างเนี่ยนั่นเลยครับ mimic ครับ วิธีการสู้นะเราจะใช้นี่เลย มีดบินนะค่อยๆจิ้มมัน จะใช้เวลานานมากๆนะฮะเพราะว่าแม่งไม่ค่อยโดน yoyo ดีกว่าไหมเนี่ย เนาะ yoyo เนาะ นี่ไง yoyo รัวขึ้น yoyo รัวขึ้นอ่ะ แต่มันต้องมากดใหม่นี่สิ ให้ตายเถอะ แต่อย่างน้อยก็ได้ของแล้วกัน ตราบใดที่ไม่มีตัวอะไรมาทำร้ายเราฮะตราบใดที่เรายังอยู่ในกล่องนี้เราก็จะโอเคอยู่นะครับ เอ้ยแอปเปิล สุดยอด แอปเปิล drop เพราะแอปเปิลเอาไว้ขี่นี่ครับยูนิคอร์น ผมเห็นคนขี่ยูนิคอร์นสู้บอสกัน แล้วมันได้ผลดีนะฮะ นั่นคือเป้าหมายของผมอย่างหนึ่ง ไอ้ Hollow นี่ก็มีโอกาส drop แอปเปิลนะ แต่มัน drop ไปแล้วอะเพราะนั้นไม่ต้อง drop อีกเด้อ ไม่ต้อง drop อีกเด้อ มีอะไรที่เร็วกว่านี้ไหม แม่งเอ้ย ไม่มีนะ เออ แมงมุมเกาะ ใช่ป่ะ มันเกาะอยู่นะ เออ นั่นแหละ ค่อยๆ ลดไปทีละ20 20 อย่างน้อยก็ลดแล้ววะ ตายสักที เลือดเท่าไหร่เนี่ย 2,000 เต็ม 7,000 2,000 to go อย่ามายุ่ง พวกแบท อย่ามายุ่ง จะตายละ นี่ไง นี่ไง มีตัวอื่นมากวนนะฮะ รีบ รีบทำลายแม่งเลยนะฮะ ไม่งั้น chest ฟรีอันนี้ของเราจะหายไปนะครับ โดนแล้ว เจ็บเลย จะตายแล้ว อีกนิดนึง อีกนิดเดียว เออ drop hook เหรอ ไม่ค่อยอยากได้เอามี mimic อีกอันเว้ย โอ้โหของ drop เลยเพียบได้ Blessed Apple แล้ว mimic ยุ่งจังเลยเนี่ยเราอะ ทำไมของมัน drop เยอะจังวะ บางที item ก็ไม่ drop เลยฮะไม่เข้าใจบางทีแบบไม่มีมอนอะไรมาเลยอะงงเหมือนกัน เดี๋ยวเก็บนี่ก่อน แล้วก็ รืบ Red Husk นี่ไง Blessed Apple เดี๋ยว ใส่แทน slime ลาก่อน slime ตะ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 อุ้ยโอ้โห กำ เขาบอกว่าเร็วมากถ้ามันแบบ speed สูงสุดอะแต่ว่า เราคงไม่ใช้ในถ้ำนี้ครับ งั้นเดี๋ยวผมจะเก็บของเก็บอะไรต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะแล้วเจอกัน ยังไงสักวันหนึ่งเราก็ต้องฆ่าไอ้บอสกะโหลกอยู่ดีครับเพราะนั้นเรา มาลองฆ่าแม่งเลย ฮะ เข้าทีละนี่ก็เยอะนะโอ้โหแม่งตีกูเข้าทีละหนึ่งนะ จริงๆมันก็ไม่ได้น่าตื่นเต้นอะไรแล้วแต่หัวแม่งยังตีแรงอยู่นะเนี่ยเอ้ย ก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรแล้วนะฮะแต่ว่าต้องเข้าใจว่า เราต้องโชว์ให้ดูนะครับว่าเราฆ่าบอสนี้ฮะ บอสใดๆก็ตามที่จะฆ่าเราก็ต้องโชว์หน่อยนะ อ่ะมือแม่งจะตายละข้างหนึ่งนะครับ มือมันเข้าทีละเข้าเรา ทีละนิดนึง ไวขึ้นเยอะนะฮะนี่ขนาดผมมีปีกนะเนี่ย นี่ขนาดมีปีกเนี่ย จริงๆก่อน hardmode อะผมเคยลองสู้ไอ้นี่แล้ว ไม่รอดครับจริงๆไม่รอดจริงๆครับนี่ฮะ arena นี้ก็มีไว้นานแล้วนะครับผม แต่ต้องเข้าใจหน่อยเอ้ย มึงนี่กันนะ ตายซะตายซะ บูบเรียบร้อย ตูม ทีนี้เราก็จะเข้าไปใน dungeon ได้แล้วครับ แล้วก็จะมี NPC โครเตียร์มาแล้วนะ ก็ไปรออยู่ที่บ้านแล้วกันแต่ตอนนี้ขอสำรวจก่อน นะจ๊ะเอาไม่มีทอสอะ ครับทอสเลยนะ <coughs> ครับต่อดิอ่ะครับ ครบ99อันโอ้ไม้เกือบหมดแล้วต้องไปเพิ่มไม้แล้ว demon เดี๋ยวเราจัดนี่ก่อน water candle chest พวกนี้นี่ก็ ของพวกนี้ไม่ค่อยจำเป็นเลยครับ รอหลังจากฆ่าแพนเทอร่าอย่างเดียวนะมันถึงจะโหด เฮ้ย ทำไม พวกมึงมาอยู่เนี่ยไม่ใช่บ้านมึงนะ ใช่ไหมเนี่ยยังไม่โหดยังไม่โหด ครับต้องฆ่าแพนเทอร่าก่อนนะฮะ ก็ไม่มีอะไรครับอาจจะมาเอา water candle เล็กน้อยหรือเปล่าโอ๊ย รูปภาพเก็บไว้ที่ของมัน ไหน Water Candle อ่ะ อยู่ไหนอ่ะ อ้าวเปิดซะหน่อย มูรามาสะ โอเค อย่างน้อย ก็จะเอาไป craft ต่อได้ ยังเอาไป craft ต่อได้ Dungeon Slime นี่ไง Water Candle ต้องใช้ครับ เอาไว้สำหรับการทำฟาร์มนะฮะ เอาไว้สำหรับการทำฟาร์ม เก็บกุญแจ เปิดกุญแจ เอ้ย Bound Mechanic อยู่ไหนวะ Mechanic ที่ถูกมัดเอาไว้อยู่ไหนเอ่ย เอา อยู่นี่ปะ ลงล่างนี่หรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ฝั่งนี้ เดินกลับ เดินกลับ ก็ไม่มี อยู่ข้างบน ก็ไม่ใช่ เนี่ยมันขึ้นอยู่แถวเนี้ยครับ ไม่ขึ้นใน map ด้วยนะ เอ้ากำ Bound Mechanic แกอยู่ไหนเอ่ย เอ้าเรามาใส่อีกอันก็เอาวะ อีกอันก็เอาวะ อ๋อ นี่ไง โอ้ ตาถั่วจริงๆ เรียบร้อย ได้ NPC ใหม่2ตัววันนี้ เยี่ยม ได้ใหม่2ตัว แล้วก็ได้เทียน เออค้าง ได้เทียนไปทำฟาร์มด้วย โอ้ย ก็ได้ accessory ใหม่ๆด้วยครับ แหน่ นกหรือเปล่าเนี่ย เอา bat ว่างั้นกำ อยากได้รูปปั้นนกครับ เอาไว้ทำ ไอ้พวกวงจรอะไรได้นะ มาเหอะ กูให้เต็มที่พวกมึงอะกระจอกไปแล้ว โอเค ท่านี้ผมขอของแค่นี้แหละ กลับบ้านแล้ว เอ้ย เดี๋ยว มี water candle อีกอัน ปล่อยไว้ไม่ได้หรอก โอเคเรียบร้อย กลับบ้าน นี่ โอ้โห ยิงเข้า 6-7 เลยเหรอวะเมื่อกี้ เฮ้ย ไม่ใช่ขี้อะไรวะ hardmode ก็เงี้ย hardmode ก็เงี้ย ใน chest นี้นะฮะ ใน chest นี้เนี่ย เรามีที่เรียกบอส เหล็กทุกตัวแล้วนะฮะจำนวนอาจจะไม่เท่ากัน แต่เราก็มีแล้ว มีครบแล้วทุกตัว เพราะนั้น ผมคิดว่าเทปหน้าเราน่าจะเริ่มสู้บอสกันแล้วครับ เพราะนั้น ช่วงเวลาหลังจากคลิปนี้ก็อาจจะนานหน่อยนะ เพราะว่าผมยังมี item บาง item ที่ยังต้องการอยู่แล้วก็ยังหาไม่เจอในระหว่างการทำคลิปนี้นะฮะ เพราะนั้นเจอกันครั้งหน้าไม่รู้ครั้งไหน หลับฝันดีมีฝันเปียก wai4TH signing out บ๊ายบาย